เอ็ม พี เป็ดย่าง มื้อไหนคะป้าเนี่ย
เนาะ
มื้อไหนคะ
มื้อมื้อเช้า
มื้อเช้ากลางวันรวมกัน
เช้ากลางวันเย็น รวมกัน
อืมมื้อไหนคะลูก เอาอะไรคะลูก เอาหมูกรอบป้า
มื้อเที่ยง
อะไรนะ
มื้อเที่ยง
มื้อเที่ยง <laughs> มื้อเที่ยงสำหรับนาวิน อ่ะป้าคีบให้แล้วลูกป้าคีบให้แล้วหนูไม่ต้องคีบหรอกป้าคีบให้แล้ว อ่ะไปกินขยับไปกินบะหมี่ดีๆลูกชายก็หิวกินแต่วิงแซ่บหมดไป ไปสามชิ้นแล้ว ลูกชายหิว หิวมากไหมครับนาวิน <laughs> หิวมากครับถามเขา ชายก็หิว แซ่บหลายค่ะ กินผักเยอะๆมีประโยชน์ น้ำจิ้มเลย หมูสไลด์ก็มีนะลูก วินครับ หมูสไลด์ก็มีนะเนี่ย อืม กินหมูสไลด์ อืม แม่จะกินแล้วของแม่ เออ มาค่ะแซ่บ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 ค่ะ เอาหมูกรอบอีกสิลูกกินหมูกรอบเยอะๆลูก นาวินอ้วนขึ้นทุกวัน หมูกรอบ
เป็นไงอร่อยไหม
กรอบ ระวังโดนโทรศัพท์นะลูก
อร่อยป่ะหนู
อืม
อืม อืม ก็สัมภาษณ์หน่อยเป็นไร
เต็มปากเลย
อืม
ไม่กินหมดยังอ่ะ อืม อืม มันเดือดแล้วป้า
อืม